แล้วก็หาคำอธิบายไม่ได้เลยจริง ๆ ที่สำคัญคือมันเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา ในห้องเช่าห้องเดิมนี่แหละ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันปะทุขึ้นที่ห้องหมายเลข 5 ครับ กับการเจอศพแรก คือ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า มีคนไปแจ้งความว่าผู้เช่าห้องนี้หายหน้าหายตาไปหลายวันแล้ว คือตอนแรกเนี่ยนะคะ มันก็ฟังดูเหมือนเคสคนหายทั่วๆไปนั่นแหละครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย แต่ไม่มีใครคาดคิดเลยจริง ๆ ว่า พอประตูบานนั้นเปิดออก สิ่งที่รออยู่ข้างในมันจะประหลาดแล้วก็น่ากลัวได้ขนาดนี้ พอเจ้าหน้าที่ตัดสินใจพังประตูเข้าไปเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ภาพแรกที่เห็นนี่คือมันช็อกมาก ห้องมันไม่ได้โล่งๆนะครับ แต่มันเต็มไปด้วยเชือกที่ขึงโยงกันไปมาแบบมั่วไปหมดเลย เหมือนใยแมงมุมขนาดยักษ์เลย แล้วที่แปลกกว่านั้นคือ บนเชือกทุกเส้นเนี่ยมันมีกระดาษโพสต์อิทแปะอยู่ นับๆดูแล้วเกือบ 200 แผ่นได้ แล้วพอไปดูใกล้ๆนะครับโพสต์อิททุกแผ่นเลยนะ ทั้ง 200 แผ่นนั่นน่ะ เขียนข้อความเดียวกันเป๊ะ ด้วยลายมือเดียวกันหมดเลยว่า อยู่ต่อกูมึงตาย คือมันเหมือนเป็นคำขู่ที่ถูกเขียนย้ำๆซ้ำไปซ้ำมาเหมือนคนเสียสติเลยครับ เห็นแบบนี้แล้วคำถามแรกเลยคือ แล้วคนล่ะ คนเช่าไปไหน เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินสำรวจเข้าไปลึกกว่าเดิมครับ จนไปเจอประตูหลังบ้านที่มันล็อก แต่ที่แปลกคือมันล็อกมาจากข้างนอก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะ พอพังประตูเข้าไปอีกบาน ก็เจอครับ เจอศพ แต่สภาพศพนี่แหละครับ ที่เป็นปริศนาที่ใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้ คือภาพที่เห็นเนี่ยมันขัดกับหลักเหตุผลทุกอย่างเลยครับ ศพของผู้ชายคนนี้นะครับ อยู่ในท่านั่งคุกเข่า แต่เชือกที่คล้องคอเขาไว้เนี่ย มันผูกกับคานข้างบน แต่มันหย่อนมาก หย่อนแบบสนิทเลย คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เชือกหย่อนๆแบบนั้นจะรัดคอคนให้ตายได้ แต่มันกลับรัดแน่นมากจนน่ากลัว เห็นแบบนี้ก็รู้เลยครับว่า นี่มันไม่ใช่การฆ่าตัวตายธรรมดาธรรมดาแน่นอน คิดว่าเรื่องจะจบแค่นั้นใช่ไหมครับ ไม่เลย แค่สัปดาห์เดียวหลังจากที่ห้องนั้นถูกปิดไปชั่วคราว มันก็ถูกเปิดให้คนมาเช่าอีกครั้ง แล้วก็เดาไม่ยากเลยครับ ไม่นานหลังจากนั้นก็มีสายแจ้งเหตุแบบเดิมเป๊ะๆเข้ามาอีกรอบ คราวนี้เหยื่อเป็นผู้หญิงครับ แต่ทุกอย่างมันเหมือนกับเคสแรกแบบน่าขนลุกเลยนะ ทั้งจำนวนวันที่หายไปก็เท่ากัน สภาพในห้องก็เหมือนกันเด๊ะ เต็มไปด้วยเชือกกับโพสต์อิท200 แผ่นที่เขียนข้อความเดิม แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ สภาพการตายที่มันเป็นไปไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์ มันเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ ทางตำรวจเองก็ปวดหัวเลยครับ เพราะพอสืบสวนไปเนี่ยก็ไม่เจอหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่าเป็นคดีฆาตกรรมเลยนะ ลายมือบนโพสต์อิทก็ของผู้ตาย ลายนิ้วมือทั่วห้องก็ของผู้ตาย สุดท้ายก็เลยต้องสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ก็นั่นแหละครับ การฆ่าตัวตายที่มันเหมือนกันเป๊ะๆ แถมยังเป็นไปไม่ได้อีกตั้งสองครั้งเนี่ย มันทำให้ทุกคนรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะ แล้วเรื่องที่มันน่าขนลุกมากๆเนี่ยนะครับ มันก็ดันมาวนเข้าตัวผมจนได้ คือผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับ เป็นพวกไม่เชื่อเรื่องผีสางอะไรพวกนี้เลย แล้วเพื่อนคนนี้แหละครับ ที่ไปเห็นว่าห้องต้องคำสาปห้องนั้นน่ะลดค่าเช่าเหลือครึ่งเดียว แล้วเขาก็ตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ ผมเนี่ยพยายามเตือนแล้วเตือนอีกนะ เล่าทุกอย่างที่เคยได้ยินมาเกี่ยวกับห้องเนี้ยให้ฟังหมดเลย แต่เพื่อนผมนะสิครับ มันหัวเราะใส่ แล้วก็บอกว่าไร้สาระว่ะ คือเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยแม้แต่นิดเดียวจริง ๆ แล้วคืนแรกที่ผมไปนอนค้างเป็นเพื่อนเขานะครับ เรื่องมันก็เริ่มเลย คืนนั้นผมเห็นเหมือนมีผู้หญิงยืนอยู่ตรงประตูหลังบ้าน แต่เพื่อนผมมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วพอตกดึกเท่านั้นแหละครับ เพื่อนผมก็เริ่มละเมอ เดินวนไปวนมาเป็นวงกลมอยู่หลังบ้าน พอผมเข้าไปจะจับตัวเขานะครับ เขาหันควับกลับมาเลย แล้วดวงตาเขามันกลายเป็นสีขาวโพลนหมดเลยครับ แล้วจู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงดังออกมาจากปากเพื่อนผมว่า อยู่ต่อกูมึงตาย นั่นแค่คืนแรกนะครับ คืนต่อมานี่แหละคือจุดที่มันพีคที่สุด น่ากลัวที่สุดแล้ว เป็นคืนที่บางสิ่งในห้องนั้นน่ะ มันพยายามจะเอาชีวิตเพื่อนผมไปจริง ๆ แล้วก็เกือบจะทำสำเร็จด้วย พอผมกลับไปที่ห้องในคืนถัดมา สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือไฟมันปิดสนิทหมดเลย และพอผมเปิดประตูเข้าไปนะ เจอเลยครับ ภาพเดิมเป๊ะๆที่เคยได้ยินมา ห้องมันเต็มไปด้วยใยเชือก แล้วก็โพสต์อิท200 แผ่น แต่ที่มันน่ากลัวที่สุดก็คือ ครั้งนี้มันเป็นลายมือของเพื่อนผมเอง ตอนนั้นคือผมตกใจสุดขีดเลยนะ รีบวิ่งไปที่ประตูหลังบ้านแล้วก็พังเข้าไปทันที แล้วภาพที่เห็นก็คือเพื่อนผมกำลังผูกคออยู่จริง ๆ ครับ ทุกอย่างมันกำลังจะซ้ำรอยเดิมเป๊ะเลย แต่มันมีจุดหนึ่งที่มันแปลกมาก แล้วก็ทำให้ผมประหลาดใจสุดๆ ก็คือเชือกที่คล้องคอเพื่อนผมอยู่นะมันหย่อนครับ หย่อนสนิทเลย เหมือนกับสองศพแรกเป๊ะๆ มันเป็นภาพที่เป็นไปไม่ได้เลยจริง ๆ แล้วในเสี้ยววินาทีนั้นเองครับ เชือกที่มันหย่อนๆอยู่ มันก็กระตุกตึงขึ้นมาทันที คือมันเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นกำลังดึงเชือกขึ้นไป เพื่อจะฆ่าเขาให้ได้ วินาทีนั้นคือคิดอะไรไม่ออกแล้วครับ วิ่งไปคว้าของมีคมที่หาได้แล้วก็ฟันเชือกลงมาเลย คือช่วยเพื่อนลงมาได้แบบเฉียดตายจริง ๆ พอเรื่องมันสงบลงนะครับ ผมก็ไปเค้นความจริงจากเจ้าของหอเลย แล้วสุดท้ายเขาก็ยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง คือเรื่องของห้องนี้เนี่ยมันมีประวัติที่ยาวนานกว่าที่คิดครับ มันเริ่มต้นจากคู่รักคู่หนึ่ง แล้วความจริงที่ได้ฟังจากปากเจ้าของหอนี่คือช็อกกว่าเดิมอีกครับ คือก่อนหน้าสองศพที่เป็นข่าวเนี่ยมันมีคู่รักคู่แรกที่เป็นคนเช่าดั้งเดิม เสียชีวิตในห้องนั้นไปก่อนแล้ว แล้วที่มันเลวร้ายที่สุดก็คือ หลังจากที่ผมช่วยเพื่อนผมออกมาได้แล้วเนี่ย เจ้าของหอก็ยังแอบเปิดให้คนเช่าอีก จนมีเหยื่อเพิ่มอีกคน สรุปคือห้องห้องเดียว มีคนตายไปแล้ว5ศพ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดกันแล้ว มาดูกันว่าสุดท้ายแล้ว เขาจัดการกับความสยองของห้องหมายเลข5นี้ยังไง สุดท้ายเนี่ยนะครับผู้เช่าคนอื่นๆในตึกก็ทนไม่ไหว ก็เลยรวมตัวกันประท้วงครับ จนเจ้าของเก่าต้องยอมขายตึกทิ้งไปเลยพอเจ้าของใหม่เข้ามาเขาก็รีโนเวทห้องใหม่หมดทั้งตึกเลยนะครับ แต่มีอยู่ห้องเดียวที่เขาไม่กล้าแม้แต่จะแตะต้อง แน่นอนครับ ห้องหมายเลข5 วิธีแก้ปัญหาของเจ้าของใหม่ก็คือ โบกปูนปิดตายมันไปเลยครับ ทั้งประตูทั้งหน้าต่างของห้องหมายเลข 5 คือปิดทึบไปเลย แล้วมันก็ได้ผลนะ ไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอีกเลย แต่มันก็มีคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า การทำแบบนั้นน่ะ มันคือการขังวิญญาณร้ายเอาไว้ข้างใน หรือมันเป็นแค่การกั้น ไม่ให้มันออกมาอาละวาดแค่ชั่ว